ขอบคุณค่ะมีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ เสียงของมือสดๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ ป้าติโถแต่จะอ่อนพ่อแม่ เอฟ ซี ทางขอนแก่นเนาะจ้าเนาะ
แหม มื่อนี้ขนาดงานฟรีเลยนี่ ขนาดร้องผ่านได้เงินเป็นล้านนะ
เอา เสียงพ่อก็เป็นจังสัน
เอาร้องเพลงผ่าลูกสาวเนาะ รุ่นหาชั่วโมงพุ่นเนาะ
ก็ว่าจังสัน เอาอย่าเฝ้าแม่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโซ่กันนึงโซ่กันโซ่กัน
เป็นไง เอออย่าเผาตัวกันตั้งเอาสักวันหาชั่วโมงมันเป็นอย่างมันคือว่าได้แต่เอามาเนี่ย
เอา พ่อก็เห็นบอกว่าเราไปห้องอยู่วากวากอยู่ในห้องอัดนะ
มันเป็นยังไง
แต่มันบ่ได้อีก
มันยากมองไหนไปเนี่ยเอา
แต่มันยากของเกินละเนาะ
เต้นมาไหนเอา
เกินมาจังไหนวะ
เพลงใหม่ล่าสุดเลยพี่น้องมื่อนี้ยองกันหาชั่วโมงเอามันยากหมดเลยพี่น้องฟังบนเอา
อัน ไม่อยากมาได้ก่อน คอยก็ลืมเหมือนกัน
เอาออกมาจากว่าโจโจพวกสนะมันเป็นตะยอดนั่นน่ะ
ฮะ
ฮะ ห่วงแห้งเถอะเว้ย
โอ้ย เอาเลยก่อนจ้า
เอาเลย
ฟังอยู่บ่ว่ามันถามไปว่าวันที่ยี่สิบแปดสมองเนี่ย
เออจักหน่อยนะจักน้อยจักคอรอจักหน่อยเนี่ย
จักหน่อยเนาะจ้า
จ้า
ไหมหนึ่งอีหลีเลย
เพลงหยังก่อนเลยเพื่อบอกอย่างเลย
นี่เดียวจริงๆนะ นี่เดียวอีหลีได้ไหม
แหม เออผ่าฟังกูนี่ล่ะ
เอาเลยไหน
เออ แจ้งจะได้ฟังมานอกประมาณเนี่ย เฮ้ย
ไม่ ยังอ่อนความหักเมื่อลายภาษาขึ้นไปใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดไอ้ไส้เสมออ้อยกังกอจะกอดไอ้ไส้เสมออ้อยกังกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจล่ะยังงอกยังแดงสองแก้มก็ยังเป็นเป็นแสงหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพู
พ่อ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 
หัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพ
พ่อไปคิ้วเขานี่พ่อไป
ู I love you ให้บูสิเว้าใส่ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คอง
ไม่แล้ว
ใครสิจำสิจองสิมองสิมันอีนางน้อย พอแล้ว ลองไลฟ์บ่ได้เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดพ่อแม่เอ็มซีสิบ่ไปปั่นเวลา
โอ้โห เพลงยังก็ซื้อเพลง
อันอันเพลงอย่างเนาะอัน
ง่วย ตามก็เด้อบัดนี้เอากันขึ้นน้ำหมอนยิงเลยบัดนี้
สาวสำหน่อยค่อยหักค่ะ
ไอ้ไอ้
อัน ต้องกินยาจูนสมองแน่นอนสิ